จากปาก CEO ใจเขาใจเราทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น ถ้าคุณเข้าใจคำนี้ดีอย่างถ่องแท้ สวัสดีค่ะ FC นะคะบอสหนิงกะมาเว้าในฐานะของ เจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งกันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย เมื่อวานเนี่ยบอสหนิงได้ไปเมืองรายการโหนกระแสนะคะ ที่มีน้องคนหนึงเพิ่นไปต่อผมนะคะแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายกะสรุปแล้วอยากให้ทุกคนลองไปเมืองนะคะว่า เรื่องเล่าวมันเป็นจังไดแต่ว่าบอสหนิงจะสรุปคร่าวๆให้ฟังก็คือ ในกรณีที่น้องเพิ่นไปต่อผมเสร็จแล้วกะน้องเขากะคิดว่าร้านทำผมเนี่ยนะคะเฮ็ดให้ผมน้องเขาหลุดเฮ็ดให้ผมน้องเขามีปัญหานะคะ ไปต่อมาแล้วไปแก้แล้วก็ยังบ่จบนะคะ เสร็จแล้วน้องก็เลยออกมาเรียกร้องทางโซเชียล เจ้าของร้านก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็มีการเกิดปัญหาตกลงกันบ่ได้ สุดท้ายก็เลยไปจบอยู่ที่รายการโหนกระแสนะคะก็อยากให้ทุกคนลองไปเมืองนะคะ สามารถที่จะ เอาความรู้ในแง่นะคะ บางแง่บางมุมเนี่ยเอามาปรับใส่กับชีวิตของเฮาหรือว่าการเตรียมพร้อมรับมือก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า บางกฎหมายเนี่ยเฮาก็บ่ได้รู้ซุแนวเนื่องจากเฮาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเฮาก็จำเป็นที่จะต้องศึกษากฎหมายทางไทยไว้นำเพราะว่าบอสหนิงอะทำงานกับคนไทยทั่วโลกไงนะคะอาจจะมีนะที่บอสหนิงอาจจะต้องเจอลูกค้าประเภทนี้ เพราะฉะนั้นบอสหนิงก็เลย มีความสนใจในการเข้าไปเมืองว่าเอ้ยสรุปแล้วเพิ่นหาข้อจุดร่วมกันในการลงเอย อ่ะที่นี่บอสหนิงจะมาเข้าเรื่องนะคะคำว่าใจเขาใจเราบอสหนิงจะพูดในฐานะของ เจ้าของกิจการกันแล้วกันเนาะนะคะบอสหนิงเนี่ยทำธุรกิจส่งออกนะคะเป็นบริษัทที่ ส่งออกสินค้าแล้วก็บอสหนิงก็มีแฟรนไชส์มีคลังสินค้าเป็นของเจ้าของ แน่นอนแหละบอสหนิงบ่สามารถเฮ็ดได้คนเดียวนะคะทีมงานของบอสหนิงเนี่ย หลังบ้านเนี่ยนะคะทีมงานหลังบ้านเนี่ยก็จะมีประมาณ8ถึง10 คนนะคะขึ้นอยู่กับช่วงที่เฮาแบบรับฟรีแลนซ์เข้ามาเพิ่มอีกนะคะก็จะมี ครบทุกด้านนะคะในการดูแลลูกค้า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะบอสหนิงเข้าใจนะว่า มีลูกค้าหลายท่านนะที่สอบถามเข้ามานะคะ บางเคสเนี่ยนะคะทุกคน ขอข้อมูลขั้นลึกเนี่ยถึงขั้นแบบว่า ราคาโน่นนี่นั่นแบบละเอียดแต่สุดท้ายแล้วนะคะกะ พยายามที่จะถามข้อมูลแบบลึกๆที่บริษัทบ่สามารถให้กับลูกค้าคนหนึ่งได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะให้ข้อมูลลึกขนาดนั้นถึงขั้นแบบละเอียดยิบแม้แต่กระทั่งในเรื่องของฉลากนะคะ เขียนอะไรยังไงถึงจะผ่านตม.โน่นนี่นั่นน่ะ มันก็เป็นข้อมูลชั้นลึกที่เฮาจะต้อง มีให้เฉพาะลูกค้าที่เขามาเป็นสมาชิกเราก็คือจ่ายเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษาหรือว่าให้บริษัทโลโคลิงเนี่ยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพราะว่าเฮาขายการบริการด้วยการเป็นที่ปรึกษาไงโอเคบ่คะขายคอร์สในการส่งออกเพื่อที่เฮาจะได้รายได้ตรงนี้ เอามาเสริมเพื่อสิให้กับทีมงานเป็นค่าจ้างทีมงานเฮาทีมงานฟรีแลนซ์เฮานั่นแหละนะคะบอสซิงก็เลยเข้าใจใน รายการโหนกระแสที่เพิ่นออกข่าวนะคะที่มันเป็นดราม่ากระแสในตอนเนี้ยนะคะว่า พี่คนนั้นเขาก็บอกตรงๆนะคะว่าบอสหนิงก็ชอบมากเลยนะคะ บ่ได้โฟกัสในตรงที่ว่าพี่เพิ่นจบโทหรือว่าบ่จบโทแต่มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเห็นได้ว่าการศึกษาน่ะมันสำคัญนะคะทุกคนนะคะบอสหนิงก็อยู่ในวงการของป.โทนะคะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนๆบอสหนิงก็อยู่ที่ป.โทกันทั้งหมดแม้แต่ทีมงานของบอสหนิงเนี่ยที่บอสหนิงจ้างเข้ามา ช่วยนะคะในองค์กรเนี่ยก็จบป.โทนะคะทุกคนเพราะว่าเฮา สำคัญที่สุดในการเป็นมืออาชีพแล้วก็การสื่อสารเนี่ยทุกคนมันสำคัญจริงๆแต่ก็อย่ามาฟ้าวดราม่าบอสหนิงนะคะว่าอุ้ยมันจะต้องคือต้องจบโทถึงจะเรียกว่าแบบโอเคบ่หรือจังใดคนบ่จบโทเนี่ยบ่โอเคแม่นบ่อันนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะบอสหนิงแค่ชี้ประเด็นให้เห็นในเรื่องของการวางตัวโอเคบ่คะบางคนเนี่ยเขาเจ้าจบป.4 เขาเจ้าก็มีความเป็น leader มากกว่าคนที่จบป.โทป.เอกกามีนะคะอันนี้อย่าฟ้าวเข้าใจผิดแต่ที่บอสหนิงเปรียบเทียบนะคะว่า สำคัญที่สุดคือการศึกษาเนี่ยจะเฮ็ดให้เฮารู้จักการวางโตนะคะในบริบทต่างๆในสถานการณ์ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเฮาต้องเข้าใจว่าเฮาอยู่ร่วมกับสังคมเนี่ยนะคะ ทุกๆงานทุกๆอาชีพนะคะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีโอเคบ่คะมีค่าใช้จ่ายยิ่งบริษัทที่เขามีลูกน้องหรือว่ายิ่งธุรกิจที่มีทีมงานหลายๆคน3คน4คน5คนขึ้นไปเนี่ยค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนนั้นนะคะเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีธุรกิจส่วนตัวน้องเขาก็น่าจะเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วมันควรที่จะอารุ่มอร่วยกันได้นะคะการที่เฮา แบบเจอปัญหาแบบนี้ข้อผิดพลาดแบบนี้ คือถ้าเฮามีสตินะคะถ้าเรามีสติวางตัวดีนะคะมาในรูปแบบที่เป็นมิตร มาในรูปแบบที่ขอความเป็นธรรมมาในรูปแบบที่ขอความช่วยเหลือ อันเนี้ยมันจะบ่เกิดขึ้นเลยนะคะ ไอการที่จะต้องไปนั่งคุยกันในรายการโหนกระแสเนี่ยจะบ่เกิดขึ้น แล้วก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่สำคัญแหละตัวน้องเองน่ะนะคะ จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นหลายกว่านี้ เพราะว่าบอสหนิงมั่นใจว่าเจ้าของร้านเสริมสวยน่ะเพิ่นยินดีแน่นอนแหละนะคะ ที่จะจ่ายให้หลักหมื่นได้นะคะ ตามที่น้องเขาอยากได้เพื่อที่จะไปทำต่อผมน่ะร้านอื่น แต่ปัญหาเกิดอยู่ที่ว่าน้องเขาวางตัวไม่ดีค่ะ น้องเขาบ่ฉลาดนะคะ ในการเจรจาต่อรอง น้องเขาบ่ได้ฉลาดในการสื่อสารนะคะทุกคน สำคัญอยู่จุดนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงมาเว้าให้ฟังในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ คืออุปสรรคนะคะที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตเนี่ยไม่เติบโตและไม่ไปได้ไกลเท่าที่เขาควรจะได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีศักยภาพเท่าเทียมกัน มีความสามารถนะคะเท่าเทียมกัน บอสหนิงมั่นใจนะว่าทุกคนมีศักยภาพเท่าเทียมกัน มีความสามารถเท่าเทียมกัน เพียงแต่ว่าเราจะใช้มันถูกทางถูกที่หรือเปล่า การสื่อสารนะคะ การเจรจาต่อรอง หรือแม้แต่กระทั่งการเลือกใช้ชุดคำพูดให้ตรงบริบทตรงกับสถานการณ์เนี่ย ตรงกับจังหวะเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องพัฒนาตัวเอง สำคัญมากๆเลยสำหรับเจ้าของกิจการทุกคนเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะทุกคน บอสหนิงเองก็ยังต้องเรียนต้องพัฒนาตัวเอง นี่แหละค่ะก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนนะคะว่าความรู้นะคะมันสำคัญจริงๆ และการวางตัวนะคะ การ respect นะคะคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮาควรจะมีในเขาเอิ้นว่าในจริยธรรมนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ingredient หรือว่าเป็นวัตถุดิบหลักอยู่แล้วนะคะในการเติบโตของคนคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกะใจเขาใจเราเนี่ยนะคะคำเนี่ยมันเป็นคำที่อาจจะมึงเผินๆนะคะ อาจจะบ่ได้อีหยังแต่ถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งคำว่าใจเขาใจเราเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆ ถ้าเราใส่ใจและเข้าใจจริงๆ อันนี้บอสหนิงฝากเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นความรู้ให้กับเจ้าของกิจการทุกคน หรือแม้แต่กระทั่งการใช้กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมโลก เพื่อนในสังคมเนี่ยก็สำคัญนะคะทุกคน